กรณีนี้ เอาการเมืองซะหน่อย
ขยับไปนี่
อะไร
ที่นั่งนิดนึงค่ะ
ฮะ มีอะไรเพิ่มเติม
มา
เอาวันนี้วันที่เท่าไหร่
วันนี้ 28ค่ะ
พรุ่งนี้29ใช่ไหม
ใช่ค่ะ
หลายคนจับตาดูนะ คุณทักษิณจะไปฟังคำสั่งอัยการนะ คดีมาตรา112ที่เคยให้สัมภาษณ์เอาไว้ที่เกาหลีเนี่ยน้องไบร์ท
ค่ะ
คือวันที่29อัยการสูงสุดนัดฟังคำสั่งกรณีพนักงานสอบสวนส่งสำนวนกรณีกล่าวหามีการไปร้องทุกข์กล่าวโทษคุณทักษิณ ในประเด็นมาตรา112ท่านผู้ชมฮะ ซึ่งวันก่อนนักข่าวก็ถามคุณทักษิณที่โคราช ว่าคุณทักษิณก็บอกว่าก็แล้วแต่ถ้าให้ไปก็ต้องไป ไปนี่หมายถึงไปฟังคำสั่งอัยการเนี่ยท่านผู้ชม เมื่อเช้าที่ผ่านมารัฐมนตรียุติธรรมพันตำรวจเอกทวีสอดส่องถูกถามถึงเรื่องนี้ ประเด็น จะได้รับการประกันตัวหรือไม่ เพราะหลายคนที่ต้องคดีนี้ได้หรือไม่ได้ประกันตัวเอาความจริงไปถามรัฐมนตรียุติธรรมจะไปรู้ได้ยังไงน้องไบร์ท มันขึ้นอยู่กับอัยการใช่ไหม
ใช่ท่านบอกไม่ทราบค่ะยังไม่ทราบไม่ได้ตามเรื่อง ทีนี้นักข่าวก็เลยถามย้ำค่ะว่ามีการมองว่าผู้ต้องหาคดีมาตรา112เนี่ยได้รับการประกันตัวก็เลยมองว่าคุณทักษิณเนี่ยจะได้รับประโยชน์จากเรื่องนี้เหมือนกันอันนี้ท่านรัฐมนตรียุติธรรมพันตำรวจเอกทวีท่านก็บอกว่าเป็นเรื่องของกระบวนการยุติธรรมค่ะท่านไม่ได้ตามเรื่องนี้เป็นเรื่องของพนักงานอัยการ
เอาเป็นว่านี่เป็นความคืบหน้าแต่หลายท่านจับตาดูวันพรุ่งนี้
29 พฤษภาคม
อัยการสูงสุดจะมีคำสั่งเพราะก่อนหน้าระหว่างถูกควบคุมตัวอยู่โรงพยาบาลตำรวจในความดูแลของราชทัณฑ์เนี่ยเคยมีการยื่นขอความเป็นธรรมไป
ค่ะ
และอัยการก็นัดฟังคำสั่งอีกครั้งหนึ่งในวัน พรุ่งนี้
ค่ะ
คดีมาตรา112